นั่นไง อยู่เลย เหมือนมีกัดลูกปลาอยู่ตรงนี้นะ นั่นไง อยู่เลย นั่นไง อยู่เลยไม้เดียว คู่นะครับขึ้นก่อนแล้วกัน อยู่เลย อุ้ยกล้องลงพอดีอ่ะลงเลย จังหวะดีครับตรงเนี้ยมัน กัดลูกปลาโชว์ครับ ก็คือมันเป็นล่มเลาะ ข้างตะเหลี่ยงด้วยครับผม ตอนแรกผมจะตีอยู่เนี่ยอยู่บัวเนี่ย แล้วมันกัดลูกปลาโชว์พอดี โชว์ตัวให้เห็นไม่รอดนะครับ สักครู่นะครับ ไซส์ ไม่ธรรมดาครับ นะครับ ยอด ก็กัดเป็นกบยาง S สอง นะครับหมายนานัทโคโรชาสีเขียว ตัวหมานเลยสีเขียว กับปลาช่อนไซส์นี้ครับตรงนี้ก็ไม่มีเทคนิคอะไรมากครับ เห็นขึ้นน้ำเฮลพอดีก็ ตีเลยไปจุดที่ปลาอยู่ครับออกมาซัดตูมเลย โอเค ลุยกันต่อครับ S สอง สื่อรถ